สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีตุลประจำวันที่ 9-15 มกราคม 2566 ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะบอกถึงช่วงเวลานะคะของการที่รู้จักเรื่องของการ เตรียมใจนะคะ บางรายเกี่ยวกับการที่ต้องสูญเสียหรือเผชิญหน้ากับบางสิ่งบางเรื่องนะคะที่ผิดพลาดหรือว่าเรื่องผิดหวังบางอย่าง สัปดาห์นี้บอกถึงสภาวะจิตใจนะคะที่อ่อนไหว หรือว่าอ่อนแอได้ง่ายนะคะ อาจจะมีเรื่องของความทุกข์ความเครียดบางอย่าง การงานนะคะ สัปดาห์นี้ถ้ามีเรื่องกุ้มใจนะคะ อย่าเก็บไปคิดมากซะจนกินไม่ได้นอนไม่หลับนะคะ จะทำให้การงานไม่คืบหน้าแถมยังต้องสุขภาพทรุดโทรมอีกด้วย ก็เป็นช่วงที่ต้องใช้สติค่อยๆประคับประคองนะคะ มองอดีตที่ผ่านไปให้เป็นบทเรียนนะคะ แล้วก็มองไปข้างหน้านะคะ ยังมีเรื่องดีๆที่รอชาวตุลอยู่ เรื่องของการเงินนะคะ มีโอกาสได้เงินพิเศษเพิ่มเข้ามา มีรายได้ที่ไม่คาดคิดเข้ามาฟุกๆนะคะ บางรายเกี่ยวกับเงินมรดกหรือโชคลาภจากผู้ใหญ่คนในครอบครัวก็ได้ เรื่องของสุขภาพนะคะ อย่างที่กล่าวไปตอนต้นระวังเครียด เรื่องของจิตใจ สุขภาพจิตที่แย่นะคะ จะทำให้สุขภาพกายแย่ไปด้วย เพราะฉะนั้นต้องหาเรื่องของแรงบันดาลใจ หรือทำตัวเองให้มีความสุข มองโลกในแง่ดีมากขึ้นนะคะ คนโสดสัปดาห์นี้เกี่ยวกับเรื่องของการที่มีรักที่เพิ่งผิดหวังไป หรือยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่นะคะ ยังไงก็ตามก็พยายาม move on นะคะ หรือว่าเดินหน้า ให้โอกาสตัวเองนะคะ ส่วนท่านที่มีคู่แล้วอาจจะมีเรื่องต้องห่างเหินจากคนรัก เพราะเรื่องงานนะคะ หรือความจำเป็นบางอย่าง หรือบางรายบางคู่เกี่ยวกับการไม่เชื่อมั่นในความรัก หรือไม่แน่ใจนะคะ ทำให้รักมีปัญหาได้นะคะ ในสัปดาห์นี้ค่ะ หากท่านใดสนใจดูดวงไพ่ยิปซี หรือปรึกษาเรื่องดาวกรรมส่วนตัวกับหนิง คุณสามารถ inbox มาที่เพจ KarmicKensho ได้เลยค่ะ หนิงจะรีบตอบกลับไป ฝากกด Subscribe ติดตามช่อง YouTube KarmicKensho ของหนิงด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ